ไม่ต่างจากใจของคน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านเด้อนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ท่านผู้ชมครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาอยู่ที่ จังหวัดเลยนะครับอำเภอหนองหินนะครับที่จังหวัดเลยตรงที่หงอนพญานาคนะครับ วันนี้ก็ทำไมถึงได้มาอยู่ที่จังหวัดเลยเพราะว่ามางานศพญาติๆนะครับที่จังหวัดเลยก็เลยว่า อ่าไม่ได้มีเวลาไปทางอื่นๆเลยนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ได้ยินข่าวว่า ทางช่องอภพลนะครับ นายเย็นนะครับผมเนาะได้ยินข่าวว่าเสียชีวิตเนาะผมก็ คือไม่ไม่ไม่ได้มีโอกาสไปนะครับเพราะว่าผมมันมันมาเจอกันพอเวลาพอดีเลยนะครับ มาเจอกันตรงเวลาพอดีช่วง ที่ทางญาตินี้ทางทางที่นี่เสียชีวิตเหมือนกันนะครับก็คือว่าไม่สามารถที่จะไปได้นะครับผมเด้อก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับอ่านะครับผมนะ วันนี้ก็หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับกับทาง มาวิน Channel บ่าวแพ็ก Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์ มาขอโชคขอลาภต่อนะครับกันที่นี่นะครับ อ่าคือหงอนพญานาคนะครับอ่าที่นี่ที่นี่หงอนพญานาค แล้วก็อ่ามาขอโชคขอลาภกันงวดงวดนี้งวดวันที่น่าจะเป็นสิบหกพฤษภาคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับไป ผมไม่รีรอไม่รอรีนะครับเดี๋ยวเราไปขอเพราะว่างวดก่อนๆที่เลขมันออกห้าแปดเก้า ห้าเก้าแปดอ่ะ ผมส่องอยู่ที่ต้นกล้วยนะครับท่านผู้ชมเห็นนะครับมีมี เอฟ ซี เห็นหลายท่านว่าเห็นเป็นห้าแปดเก้าแต่เลขมันออกห้าเก้าแปดช่วงนั้นนะงวดก่อนนู้นนะ แต่แต่งวดนี้เดี๋ยวมาขอกันแล้วนะครับไปโอเคครับผมตามนั้นครับเดี๋ยวมาดูครับ ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสี่เอ้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดี
สวัสดีทั้งสี่ช่องนะคะ
เอฟซีช่องทั้งสี่ช่องนะครับหนุ่ม
ครับผม
แต่ว่ามื้อนี้มันฮ้อน
อาร์มคนเดิม
อากาศร้อนนิดนึง
เนาะค่ะท่านผู้ชม
ก็มีเซนบาแพ็ก
นะครับ
Channel
แม่นค่ะ
มาเป็น Channel นะครับ
อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับเพราะว่าพอดีมางานศพนะครับ
ค่ะ
พอดีได้ยินข่าวเนาะ
ครับบ้าวซักว่ะ
แม่นค่ะ
อ่าได้ยินข่าวบ่าวศักดิ์เขาโทรมาหาผมว่าทางอ่าน้าเย็นแฟนช่องอภพลนะครับเสียชีวิตลงแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ไปหรอกเพราะว่า
ติดงานศพ
คือขอยมาติดขอยติดงานศพทางผีที่กันนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะว่า ถ้าไม่ได้ยินบ่าวศักดิ์โทรมาหาผมผมก็ไม่รู้เลยว่า
บามก็ไม่รู้เลย
แฟนช่องอภพลตายหรือเสียชีวิต
เพราะว่า
แม่นค่ะ
นะครับบ่ได้
อำพลบ่เคยติดต่อมาเลย
อำพลไม่ได้ติดต่อมาหาผมเลยโดนเลยนะครับโดนเลยแหละครับ นะครับ
ก็น่าแปลกเลยมันคือบ่ติดต่อมา
กะบ่หูเกิน หรือว่าที่ จังไหนบุกะบ่หู
เออ
เออ
ก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ
นะครับเออบ่หูน้ำเพิ่น นะครับแต่ว่าผมกะยากงานทางผีด้วยกันนะครับผมนะ
มันมันมันประจวบเหมาะพอดี
หมอพอดีนะครับ
เพราะว่างานศพอยู่ที่ทางจังหวัดเลยอยู่นี่ก็บ่ฮู้ว่า ก็คงจะแล้วงานศพจังสิได้กลับ
แมน
แม่นค่ะ
นะครับ
อันนี้ผมก็ไปไหวไปยังเรียบร้อยแล้วก็ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปเลยกันน้อยอยู่ทางผีเนี่ย
อ่า
แม่น
ก็คือติดถ่ายคลิปมาจากวันเลยแหละมันก็ต้องมาถ่ายคลิปนะครับท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น ช่วง ยามมื้อแลงก็ต้องไปร่วม
แมนเพราะว่า
ที่สวดอภิธรรม
เขาว่าบ่าวศักดิ์เพิ่นโทรมาหาผมเพราะว่าถ้าถ้าบ่าวศักดิ์ไม่ติดต่อผมมาเนี่ยผมไม่รู้นะ คือผมไม่รู้อ่าพอดีผมบ่าวศักดิ์ก็ติดต่อมาผมเนี่ยผมอยู่ทางจังหวัดเลยพอดี
ครับ
นะครับคือเอาตรงๆผมไม่รู้จริงนะครับ อ่าก็ ก็ถือว่า อ่า
แม่
เป็นเรื่องที่น่าเศร้าน่าเศร้าก็ขอ
แม่นค่ะขอแสดงความเสียใจ
ขอแสดงความเสียใจ
เสียใจนำ
กับทางช่องอำพลนำ
นะครับ
กับช่องอำพลด้วยนะครับ
เนาะค่ะเนาะ
อืมก็คงไม่ได้ไม่ได้ไปหรอกครับผมเพราะว่า มันติดงานทางพี่อยู่ทางญาติพี่อยู่
ครับ
นะครับอ่ะ
แต่แต่หนุ่มอาร์ม
ครับ
ทางนี้แดดจัดมากนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะได้ต้องรีบ
ต้องรีบ ครับ
ขอ
ต้องขอโชคขอลาภกับ
นะครับ เพราะว่า
หงอนพญานาค
งวดงวดที่แล้วผมไม่ได้มา
เออ
ผมมางวดก่อน
มาหมดก่อน
มาส่องเลขต้นกล้วยมี เอฟ ซี เม้นมาเยอะเลยนะเห็นห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้าอ๋อ
มันออกห้าเก้าแปดเนาะช่วงนั้นเนาะ
ออกห้าเก้าแปดแม่
งวดงวดก่อนนู้นแต่งวดที่แล้ว
งวดที่ งวดวันที่สิบหกมันวะสิบหกเมษาบอกถึงมาหรอก
ของสิบหกเมษายนที่มันออกเออแต่แต่งวดที่สองที่ผ่านมาเนี่ย
เออ ที่สองพฤษภาไม่ได้มา
ไม่ไม่ได้มานะครับผมโอ้ไป
ล่มล่มแห้ง
ลมแห้ง
ล่มแห้งเทิงแดดเทิงลม
ขอดีกว่านะครับ
แต่ว่ามันอยู่ไกล
แต่ว่าขอขอใส่รองเท้าเด้อมันเป็นหนามมองนี่
แม่นน้ำ
อืม น้ำเยอะเลยครับ
นะครับมันเป็นหนาม
อืมมาบ่หันเต็มขาเลยนี่
น้ำมันไมยราบอืม น้ำไมยราบนะคะ
โอ้แต่ว่าเป็นหงอนงามเด้
มันพญานาคน้ำ
แม่นงามแห้งครับ
แต่ว่าเฝ้านี่
พอดีเฮาเฮามางานศพใหญ่พอดีเนาะวินเนาะ
เออ
โอ้ถ้าเฮาบ่มาทางพี่ก็ยาก
เลยได้ ไปไหนกันดิ
งานเพิ่น
คันบ่มีธุระ มางานศพ ก็เลยสิบ่ได้มาถ่ายเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่า
มันครับ ช่วงนี้นี่
ขนาดงวดวันที่สองก็ยังบ่ได้มาตามต่อ
ช่วงนี้นี่บ่ว่าที่เป็นผู้ใดก็สร้างได้อาวิน คนเป็นแรงเป็นล่มหลายเด้
แม่น
มัน
ด้วย
มันแดด
อากาศร้อน
การอากาศร้อนนะครับ
สี่สิบสอง สี่สิบสามองศาแต่ละมื้ออ่าน
อยู่นี่สี่สิบห้า
สี่สิบห้าองศาเด้อาวิน
อืม
อยู่บ้านเฮาสี่สิบสอง สี่สิบสามองศา
อ่า นะครับ นี่ขนาดถ่ายทำเดี๋ยวต้องไปดูกล่องเรื่อยๆ
กล้องนะ
แม่นค่ะ
ด้วยครับเพราะมันร้อน
นะครับมา
มาจุดธูปแล้วมากราบไหว้บอกกล่าวด้วยกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับจุดธูป บอกกล่าวด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเด้อมาขอเป็นขอขอใส่รองเท้าเด้อเพราะมันมันเป็นหนาม นะครับเออห่อนแห้ง
อืม
มันเป็น
พอดีผมผมมาจังหวัดเลยผมมาแบบฉุกเฉินเด้ อ่าถ้าผมได้ได้ไปอยู่ทางพุ่นเนาะอยู่บัตรโจเอเท่านั้นแต่ยิ่งจากบ้านสาวก็ที่ไปอยู่
อืม แม่นครับ
แต่นี่มันมาฉุกเฉินเลยผมตั้งปีจะมาฉุกเฉิน
มาไกลบัดนี้ทางพี่กับบ่ทันแล้ว
มาได้แล้วอยู่
ทางที่ก็ด่วนคือกัน
นะครับ
อีกด่วนด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่ะนะครับมาบอกกล่าวไปพร้อมๆกันเด้อกับหงอนพญานาคงวดวันที่สิบหก
สิบหกพฤษภาคมพ
ค่ะ
ครับ
ศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
ครับผมโอเคครับผมมา
สา
สา
ธุ
ธุ นะ
นะโม
นะโม
โมตัสสะ
ตัสสะภะ
ตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
สา
อาวินบอกกล่าวพูดเลย
ธุสาธุสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ปกปักที่ปกปักรักษาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าภู อ่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ที่อยู่หงอนพญานาคที่อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหุบเขาณ ดินแดนอ่าภูเขาแห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนลนุ่มบามคนเดิมป้าต่อยคนมีเส้นพร้อมด้วยบ่าวแพ็ค ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้มาขอโชคขอลาภเพื่อมาหาแนวทางไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านทั่วโลก ที่กำลังรอชมรอฟังรอคอยอ่าโชควาสนา เลขท้าย รางวัลที่หนึ่งสามโตเด้องวดนี้ลูกหลานมาขอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน เอฟ ซี ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดเมตตาสงสารให้ลูกให้หลานได้สามโตตรงๆไปฝากไปตอนเพิ่น อ่า งวดนี้ก็คืองวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้เขาสามโตตรงๆปังๆเด้อสา
สาธุสาธุ
ธุ
สาธุสามตัวปังปังดังดังไปเลยเด้
เด้อปู่เด้ อ อ่ะอะไร
อ
รวบรวมเลย แต่ร่มร่มกับเย็นดีเด้แต่อากาศร้อนนิดนึง
แม่น
แต่ลมเย็นนี่ อ้าวขยับเทียบที่อะต่อย จัดเลย นะครับ เออเงาเลย
ขยับเลยครับเดี๋ยว ผมจะขออนุญาตไปดูกล้อง
สาธุ
โอเค
เพราะว่ามันร้อนนะครับจะได้
เจ้าที่เจ้าทานเจ้าภูมิเจ้าเมือง
กล้องมันร้อนกล้องมาวินร้อน
กล้องไม่เป็นไร
เทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สิงสถิตหรือปกปักรักษาอยู่บริเวณ
ระวังน้ำด้วยวิ่งน้ำไหล
หุบเขาหม้องนี้เนาะค่ะหงอนพญานาค
น้ำไหล ขาอะไรบ้างฮะ
มื้อนี้ทางช่องทางทีมงานก็ได้มาตั้งใจมาขอโชคขอลาภนำหงอนพญานาค
อ่ะดับเบิ้งเบิ้งกล้องทุกตัวนะ
งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ขอสามโตตรงๆปังๆเลยเด้
ผ่านผ่าน ผ่านปะ โอเค
อสาธุ
แต่ส่วนกล้องปะต้อยว่าต้องเบิ้งหรอกอันนั้นผ่านอยู่แล้ว ต้นน้ำไหลระวังต้นน้ำ เออ
อืม
อืม
เพียงในหลาต่อยที่นี่
ใช่ล่ะ
อยู่ใส่ไม้แรกครับผม
หมายเลข
ได้มาหมายเลขศูนย์ครับ
หมายเลขหมายเลขศูนย์นะครับ
ครับผม
เลขศูนย์
อ่าโอเค
อ่าตัวใหม่ที่สองนะคะเนาะ
อ้าวรถสามไม้เอาเลย มามามามีมาเลย อ่ามีหมดแล้ว
ที่สองหลุดออกมาสามไม้เลยนะครับ
สามไม้
สามไม้นี้เป็นครั้งที่สองที่ที่เขย่าเนาะ
ครับ
แปดสี่สอง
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 ครั้งแรกได้ศูนย์ครั้งที่สองได้มาแปดสี่สองครับ
แปดสี่สอง
แมน
แปดสี่ศูนย์มีศูนย์
เออแปดสี่สอง
แปดสี่ อ่าศูนย์แปดสี่สอง
ศูนย์แปดสี่สอง
อ่าศูนย์แปดสี่สองนะครับท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมเด้อ
สาธุปังๆเด้อ ศูนย์
เดี๋ยวไปเบิ้งเอาสิเอากล้องไปเบิ้งตามจุดต่างๆดีกว่ามันฮ้อน
แม่นค่ะมันห่อน
แม่น
นะครับอากาศร้อนมากๆท่านผู้ชมไปโอเคครับผม
นะครับ
ไปนะครับท่านผู้ชมนะครับโอ้ยบางหันกล้องรับกล้องข่อยมันฮ้อนบางหันนี่ นะครับแดดแห้งเห็นว่าเนี่ยท่านผู้ชม คือเลขเซียมซี่ได้มา ศูนย์แปดสี่สอง
ศูนย์แปด
ศูนย์ครั้งแรกศูนย์ครั้งที่สองแปดสี่สองนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับให้ดูไว้เป็นแนวทางแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกับหงอนพญานาคครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่างวดนั้นที่ก่อนๆนู้นที่ผมมาขอมากับน้องแบงค์สองคนมาเจอ เลขอ่าอยู่หมองหงอนพญานาคหมองต้นกล้วยขึ้นนะมันเป็นห้าแปดเก้าที่ เอฟ ซี มันเห็นกันตั้งแต่ช่วงนู้นแล้วช่วงงวดก่อนแต่งวดที่แล้วผมไม่ได้มานะครับก็เลยมางวดนี้เลย นะครับท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวก็ มาดูตามจุดต่างๆรอบๆว่าเป็นยังไงแบบไหน เลขทูบได้ตัวไหนนะครับท่านผู้ชม เลขทูบนี้ได้มา
เราอยู่บนเขาเราอยู่ที่สูงอยู่แล้ว
สามเจ็ดเจ็ดนะครับท่านผู้ชมเด้อ
ก็ งานกล้องก็ดับไปหลายตัวแล้วเมื่อกี้
แม่นค่ะ
อ่า
สี่สิบสามองศาค่ะ
ผู้ชม
สามเจ็ดเจ็ดนะครับทุกผู้ชมเด้อ
อากาศร้อนมากผมเห็นตรง
อ่า
ตรงนี้ก็เป็นหนามนะครับเนี่ย
นี้เป็น คล้ายๆเลขนะครับ
สามเจ็ดเจ็ดนะครับอ่าโอเคนะ
ตัวเลข
ตามนั้นนะครับ
ตรงนี้มันหย่อนแสงนะครับ
อ่ะ
เลขถูก
เดี๋ยว
อืม
กันเอาขนมปัง
เป็น
ปังแพงว่าติ
เมืองเมืองเมืองหัวช่าง
เป็นหนึ่ง สามเก้าหรือว่า ตรงนี้นะครับ
มึงนี่ตะกี้คอยเห็นเลขขึ้นมึงนี่ดีเลยท่านผู้ชม
เลขธูปจุดขอกับหงอนพญานาค
สามเก้า หรือเปล่าหรือว่าเอฟซีเป็นตัวไหนก็ก็ลองดูนะครับ
ของงวดวันที่ สิบหกพฤษภาคม
สำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้
ไม่มีครับตรงนี้
เลขที่จุดขอได้เนาะค่ะท่านผู้ชม
มีหอดกล้องที่นี่
สะอ้อยคุณทูบเขาตา
เออน้องอาม น้องอามอันตอนนั้นเห็นเห็นเห็นต้นกล้วยตัวนี้ป่ะอาม
สามเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะ
แมน
ต้นกล้วยต้นแรกนี่เนาะ
แมน
อ๋อสามเจ็ดเจ็ดหรือสามหนัง
นี่ต้นกล้วยต้นนี้ท่านผู้ชมที่เห็นเป็นแปดอะไรเป็น
สามเจ็ดเจ็ดนะคะท่านผู้ชมกับเลขถูก
อ่าเป็นห้าเป็นห้าแปด
ขอกับหงอนพญานาคค่ะ
ห้าแปดเก้าแต่มันออกเลขมันออกห้าเก้าแปดช่วงงวดก่อนนู้น
สามเจ็ดเจ็ดหรือสามเจ็ดหก
โอ้งวดวันที่สิบหกเมษายน
แต่งวดที่แล้วแต่เออแต่งวดที่แล้วไม่ได้มา
สำหรับตัวเลข
นะครับ
โปรดใช้
ว่าวางงานศพเลยว่า
แล้วแล้ววันนี้เนี่ยงวดงวดงวดวันที่สิบหกเนี่ยผมผมทำไมถึงได้มาเพราะมามางานศพเพิ่นก็เลยได้เฝ้าได้มาท่านผู้ชม
วิจารณญาณในการรับ
นะครับอ่า ชุลมุนกันหมดเลยช่วงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเลขธูปก่อนนะครับท่านผู้ชม
ขอให้ท่านผู้ชมเอฟซีทุกท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะ
ไปดูเลขธูป
กับหงอนพญานาคใส่น้องมาเห็นตัวใดมองใด
นี่เด็กแปดยังอยู่อาวิน นี่เด็ก แปดยังอยู่แต่มันมันล่างๆแล้ว
อ๋อ
นี่นะครับเลขธูป
อ่า
อยู่มองกาบกล้วยมองแห้งๆอะนะ
แมนกาบก็แห้ง
อืม
เดี๋ยวนี้เห็นหกเห็นเป็นเห็นเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ดบอกยี่ต่อยนี่
แม่นสามเจ็ดเจ็ดหรือสามเจ็ดหกมันมีขอดอยู่ข้างล่างเห็นบ่
นะ โอ้สามเจ็ดเจ็ด อืมนะครับท่านผู้ชมสามเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ดหรือ
ฮะ ถ้างวดนี้ข่อยจะบ่ซ่องหลาย
สามหนึ่งหนึ่ง นะครับ
นะครับข่อยจะบ่ซ่องหลายก็คือ เอาแต่เลขถูกเน้นเลขถูกกับไอ้
แม่นค่ะเอาเลขธูป เลขเซียมซี
เลขเซียมซีพ่อ
พูดได้เลยงามเลยนี่ งามแห้ง
นะครับอืม
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชมขอโชคดีปังๆนะครับสำหรับแนวทางการขอโชคลาภ
มันก็ฮ้อนนะท่านผู้ชมเนาะ
อืมมันหอน
หงอนพญานาค
ยางดีๆเนี่ยล่ะมีแต่เห็น
อืม
งานนะครับในการรับชมนะครับ
นี่หินย้อยพญานาคท่านผู้ชม
งวดรับชมกับแนวทางนะครับ
อืม แปลกเนาะเกิดขึ้นได้จั่งใด
คือหิน เมียนหินเป็นทรงนี่เด้ธรรมชาติของมันเลย
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูรอบๆต่อนะครับ นี่ครับไป
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
กับหงอนพญานาคเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ปังแท้ค่ะแม่ปังแท้งวดนี้เนาะค่ะกับหงอนพญานาคมาตามต่อขอโชคขอลาภให้เรื่อยแล้วเนาะค่ะเนาะ
เรื่องเลขต้นกล้วยกันนะ
ตามจุดต่างๆเนาะค่ะเนาะ
หาได้มีโชคมีลาภอีก
อ๋อมีตาพร้อมค่ะท่านผู้ชม
เป็นเสียนช้าง
หงอนพญานาคติดตา
อืม
เป็นไม้นะครับเกี่ยว
พร้อม เป็นหินเนาะค่ะ
ว่าไหมครับ นี่ก็น่าจะเป็นขวางนะครับ
ตะกี้เลขต้นกล้วยขึ้นดีๆเลยท่านผู้ชมนี่ต้นกล้วย
พญานาคปังแท้
อืม ไป ผมเอาซ้ำนี่แหละดีกว่านะครับท่านผู้ชมเนาะ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม ก็
จะได้กราบไหว้
สีได้
ทางบ้านไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ
นี่เขาอยู่กลางหุบเขาเด้ อยู่กลางหุบเขานะครับ มางานศพก็เลยได้อ่ามาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันน้ำนะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่ะโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ปะตะคุณมิเซนบ่าวแพ็ก Channel นะครับ ขอให้โชคดีกับสุขุสุขคนเด้อนะครับ สำหรับวันนี้กลับที่จังหวัดเลยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวมาเจอกันคลิปคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
พญานาคกลับแล้วนะครับตั้งแต่คืน